เนี่ยผมร้านเพลินพุงนะครับราคาคนละ 79 บาทนะครับจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะเขาจะมีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีข้าวขาหมูแต่ขนมจีนก็จะมี 3 รสชาติด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันสำหรับขนมจีนนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปดูนะครับแต่กติกาการทานนี้เราต้องดูไว้เลยนะครับเขาจะเขียนไว้เป็นข้อๆเลยนะครับตักข้าวแค่พอดีนะครับทานไม่อิ่มสามารถเติมเพิ่มได้ตลอดนะครับกรณีทานข้าวขาหมูรอบถัดไปนะครับต้องทานข้าวในจานเดิมให้หมดก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะเติมขาหมูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกติกาที่ร้านเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแดงๆข้างล่างเลย งดเติมขาหมูเพิ่มให้ในกรณีที่ทานข้าวไม่หมดนะครับหากพบการทานข้าวเหลือทิ้งทางร้านขออนุญาตปรับตามกฎนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ได้ของมาครบแล้วนะครับเนี่ยทั้งถ้วยทั้งชามนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้าวขาหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็รวมไปถึงขนมจีนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีอะไรให้ชิมกันบ้างนั่นเองไปดูกันครับ